สวัสดีครับคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตแบบรวดเร็วฉับไวของข่าวคราวและกิจกรรมดีๆ ซึ่งวันนี้ M News เราก็มีภาพพิธีมอบรางวัล การประกาศสัญลักษณ์และคำขวัญประจำโครงการ โรงเรียนปลอดภัยไร้ยาเสพติด โดยกรุงเทพมหานครสำนักอนามัย ซึ่งงานนี้ก็ได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มาเป็นประธานในการมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวด ซึ่งผู้ที่ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งได้แก่นายธานีเหมือนนุช โดยพิธีมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศ และรางวัลอื่นๆจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือภาพพิธีมอบรางวัลการประกวดสัญลักษณ์และคำขวัญประจำโครงการโรงเรียนปลอดภัยไร้ยาเสพติด ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูผลงานผู้ชนะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดู ที ดี ครับ แต่ตอนนี้หมดเวลาสำหรับ M News แล้ว สวัสดีครับ